สวัสดีครับ และนี่คือ Watchin What รายการที่จะนำเสนอข้อมูลเด็ดๆจากอนิเมะและในเกมสำหรับเหล่ามอนสเตอร์แบบม่อนๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันทุกสัปดาห์
หลังจากที่เราได้ทำเก้า fact ของโซนัสไปเมื่อไม่นานนี้ มันก็มีอีกตัวหนึ่งที่ปิ๊งเข้ามาในหัวของพวกเราทีมงาน ถึงรูปร่างของมันจะดูเหมือนว่าไม่มีความลับอะไรมากมาย แต่เจ้าตัวนี้มันก็เป็นถึงโปเกมอนในตำนานเลยนะครับ ซึ่งมันก็คือวินดี้สุนัขเพลิงสุดเท่นั่นเอง หลายท่านอาจจะงงกันว่าวินดี้มันเป็นโปเกมอนในตำนานได้ยังไง วินดี้ไม่ใช่โปเกมอนในตำนานนะพี่ หรือมันตำส้มตำนานกว่าจะแซเลยเรียกว่าตำนานหรือเปล่า พวกเรา watchinwhat ก็จะมาไขความลับในส่วนนี้ พร้อมด้วยข้อมูลความลับอื่นๆอีก แปด อย่าง รวมเป็น เก้า ข้อ เก้า fact เก้า เรื่องจริงของวินดี้กันในคลิปนี้ถ้าข้อมูลของพวกเราผิดพลาดหรือไม่ถูกใจต้องขออภัยเอาไว้ด้วย และเหมือนเดิมในคลิปก่อนๆ เราจะขอแนะนำข้อมูลเบื้องต้นของเจ้าสุนัขเพลิงตัวนี้กันก่อนนะครับ Arcanine ชื่อญี่ปุ่นวินดี้โปเกมอนในตำนานประเภทไฟ เป็นโปเกมอนใน gen ที่ หนึ่ง แห่งภูมิภาคคันโต ยุคของ Red Blue Green Yellow มีร่างแรกก็คือกาดี้โปเกมอนลูกสุนัขประเภทไฟ นอกจากนี้มันยังมีร่างฮิซุยด้วยนะครับ โดยจะเป็นฮิซุยกาดี้และร่าง สอง ก็จะเป็นฮิซุยวินดี้แต่เราจะขอข้ามพวกนี้ไป เพราะในคลิปนี้เราจะมาเจาะกันที่ร่างคันโตเท่านั้น โดยเจ้าวินดี้จะมีลำตัวเป็นสีส้มแถบดำหยักตาดำจมูกดำแผงคอและด้านบน รวมไปถึงรอบข้อเท้าทั้งสี่และหางเป็นสีเบจซึ่งมันสีเดียวกับใบหูรูปเพชรด้านในของมัน และนี่ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นทั่วไปที่ใครๆก็น่าจะรู้ เราจึงแยกออกมาพูดช่วงต้นก่อนที่จะไปลุยเก้า fact และถ้าอยากจะรู้แล้วว่ามีความลับอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับเจ้ามอนสุนัขเพลิงตัวนี้บ้าง เราไปดูเก้า fact ในข้อแรกกันได้เลยครับ ข้อที่ หนึ่ง ลักษณะนิสัย จากรูปร่างที่ดูเป็นสุนัขตัวใหญ่สง่างามน่าเกรงขามพร้อมด้วยความสามารถอันสุดยอดทำให้มีแฟนๆโปเกมอนหลายคนชื่นชอบมัน ไม่เพียงแค่จากในเกมเท่านั้น ในอนิเมะมันก็เป็นที่รักในหมู่เทรนเนอร์ทุกช่วงวัยก็ด้วยความที่มันเป็นสุนัขก็อาจจะอิงมาจากโลกความจริง ส่วนมากแล้วสุนัขก็มักจะรักและซื่อสัตย์กับเจ้าของของมันเป็นอย่างมาก วินดี้เองก็เช่นกันครับ มันมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน อาศัยอยู่ร่วมกับมนุษย์มาตั้งแต่ในอดีต มันเป็นโปเกมอนที่ขึ้นชื่อเรื่องความกล้าหาญและความจงรักภักดีเป็นอย่างมาก ก็ด้วยลักษณะนิสัยต่างๆเหล่านี้ จึงทำให้วินดี้เป็นโปเกมอนยอดนิยมทั้งจากในอนิเมะและผู้เล่นเกมโปเกมอน ข้อที่ สอง ความสง่างาม ก็จากที่เราได้บอกไปว่าวินดี้เป็นโปเกมอนที่มีความสง่างาม คราวนี้เราก็จะมาเจาะในเรื่องนี้กันครับว่ามันสง่างามยังไง ซึ่งวินดี้เป็นโปเกมอนที่มีส่วนสูงราวๆหกฟุตสามนิ้ว หรือก็คือประมาณ หนึ่งจุดเก้า เมตร ถือว่าค่อนข้างสูงถ้าเทียบกับมนุษย์โดยทั่วไป หรือสุนัขจากในโลกความจริง อีกทั้งมันยังมีแผงคออันงดงามที่แสดงถึงความน่าเกรงขาม และพลังอันแข็งแกร่งของมัน โดยมันมักจะสะสมอาหารไว้ที่แผงคอเพื่อนำไปให้ลูกๆของมัน และมันยังมีเปลวเพลิงที่ร้อนแรงลุกโชติช่วงในร่างกาย ลำตัวของมันส่วนใหญ่จึงเป็นสีส้มคล้ายสีของเปลวเพลิง และด้วยโครงสร้างร่างกายที่แข็งแรงตามส่วนต่างๆของมัน ไม่ว่าจะเป็นแผงคอ ลำตัว ขาทั้งสี่ รวมไปถึงหาง จึงทำให้มันมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ปอนด์ หรือราวๆ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลกรัม ก็ด้วยส่วนสูงและน้ำหนักแถมรูปลักษณ์ที่โดดเด่น จึงทำให้วินดี้เป็นโปเกมอนที่มีความสง่างามเป็นอย่างมาก ข้อที่ สาม ต้นแบบและที่มาของชื่อ วินดี้มีต้นแบบหลักๆมาจากชีซ่า สิงโตผู้พิทักษ์ มีลักษณะคล้ายสิงโตกับสุนัขและโคไมนุ หรือที่เรียกกันว่าสุนัขสิงโต ส่วนลวดลายตามตัวจะคล้ายกับเสือ ซึ่งอาจจะอ้างอิงมาจากเซี่ยจื้อสุนัขกินไฟในตำนานโบราณ มีลักษณะคล้ายสิงโตและเสือ นอกจากที่กล่าวมา ด้วยความที่เห็นได้ชัดเลยว่ามันคือสุนัขแถมยังมีลวดลายคล้ายกับเสือ มันจึงอาจจะอ้างอิงมาจากสุนัขลายเสือสองสายพันธุ์ไคเคนสุนัขพื้นเมืองของญี่ปุ่นเป็นสุนัขหายาก และไทราซิน หรือในชื่อเสือแทสมาเนีย หรือหมาป่าแทสมาเนีย เนื่องจากว่ามันมีลักษณะที่คล้ายทั้งหมาป่าและเสือ ก็ตรงตามลักษณะตัวของวินดี้เลยครับ ส่วนชื่อภาษาอังกฤษ Arcanine อาจจะเป็นการรวมคำของคำว่า Arcane ที่แปลได้ว่าความลับหรือลึกลับ และ Canine ที่แปลได้ว่าคมเขี้ยวหรือสุนัขพอรวมกันแล้ว ก็อาจจะได้ประมาณว่าสุนัขแห่งความลับอะไรประมาณนั้น และถ้ามาดูถึงชื่อญี่ปุ่นวินดี้ที่เราส่วนใหญ่เรียกกันในชื่อนี้ ก็อาจจะแปลงมาจากคำว่า wind ลม หรือ windy ลมแรง ก็จะตรงตัวกับมันที่มีความเร็วเป็นจุดเด่น สามารถวิ่งได้ไวราวกับสายลม และขอแถมให้อีกนิด ในเกมโปเกมอน Red Blue เวอร์ชัน Beta Arcanine เคยมีชื่อดั้งเดิมในเวอร์ชันนี้ว่า Blaze ที่แปลว่าเปลวไฟด้วยนะครับ ข้อที่ สี่ สุดยอดแห่งความเร็ว ก็เราเพิ่งพูดไปเมื่อตะกี้ว่าวินดี้เด่นเรื่องความเร็ว คราวนี้เราจะมาดูกันว่ามันเร็วยังไงแบบไหนปานสายฟ้าแลบเลยหรือเปล่า จากในข้อมูลได้บอกไว้ว่าวินดี้เป็นโปเกมอนที่มีความคล่องตัวและความเร็วเป็นจุดเด่น มันสามารถวิ่งไปได้ทั่วทุกภูมิประเทศได้แบบสบายๆ ไม่มีอะไรมาขวางกั้นมันได้ ซึ่งมันสามารถวิ่งได้ราวๆ หกพันสองร้อย ไมล์หรือเกือบๆ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียว ก็ด้วยความเร็วขนาดนี้ จึงทำให้ผู้พบเห็นบางคน คิดว่ามันเป็นโปเกมอนบิน และกำลังบินอย่างสง่างาม ข้อที่ ห้า ที่มาของความเร็ว จากความเร็วที่เราเพิ่งได้กล่าวมา มันก็มีที่มาที่ไปด้วยนะครับ ไม่ใช่อยู่ๆเจ้าโปเกมอนสุนัขที่หนักราวๆ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลกรัม จะวิ่งได้ไวเฉยๆซะอย่างนั้น โดยในข้อมูลลับสุดลึกจากในเกมได้ระบุไว้ว่าในช่วงเกม gen ที่ สอง วินดี้เป็นโปเกมอนเพียงตัวเดียวเท่านั้นที่เรียนรู้ท่า Extreme Speed ได้ ก็ถ้าแปลคำนี้แบบตรงๆ ก็จะได้ประมาณว่าความเร็วสูงสุด ซึ่งท่านี้เป็นการโจมตีแบบพุ่งทะยานด้วยความเร็วที่แทบจะมองไม่ทัน และมักจะได้ออกตัวโจมตีก่อนเสมอ ก็นี่แหละครับท่าที่มีมาคู่กับมันชัดๆ จึงแม้ว่าใน gen ที่ สาม เป็นต้นไป จะมีโปเกมอนตัวอื่นที่เรียนรู้ท่านี้ได้แล้วก็ตาม แต่นอกจากโทเกคิส ลูคาริโอ มอนซูโดอย่างไคริว และวินดี้ร่างฮิซุย ตัวอื่นๆที่ไม่ใช่วินดี้ก็จะเป็นพวกเทพตำนานมายากันทั้งนั้น ที่จะใช้ท่า Extreme Speed ได้ ก็สมแล้วที่วินดี้ก็เป็นหนึ่งในโปเกมอนเหล่านี้ และนอกจากท่าโจมตีสุดยอดความเร็วของวินดี้แล้ว ที่มาของความเร็วอย่างหนึ่งของวินดี้เราก็ได้แอบบอกไปก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งก็คือชื่อญี่ปุ่นวินดี้นั่นเอง ข้อที่ หก ค่าพลัง จากที่เราได้บอกรูปร่างลักษณะตัวความสง่างาม ความแข็งแกร่ง ความเร็วต่างๆของมันไปบ้างแล้ว คราวนี้เราจะมาเจาะในด้านของตัวเลขกันบ้าง ซึ่งตัวเลขค่าพลังโดยรวมหรือ total stat ของวินดี้เรียกได้ว่าเป็นค่าพลังแห่งความสุขทำไมอะเพราะว่ามันคือ ห้าห้าห้า เสียงหัวเราะแห่งความสุขนั่นเอง เฮ้ยเขาหัวเราะกันแบบนี้เหรอ เอานะก็นั่นแหละครับ ค่าพลังโดยรวมของวินดี้ก็คือ ห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมันจะเด่นในด้านการโจมตี ทั้งตีกายภาพและตีเวท ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ทั้ง สอง ด้าน ถือว่าไม่ธรรมดาไหนจะมีค่าพลังป้องกัน แปดสิบ ทั้ง สอง ด้าน ก็ดูจะเหมาะสมกับขนหนาตามตัวของมัน ส่วนค่าเลือด เอช พี เก้าสิบ ถือว่าสูงประมาณหนึ่งสำหรับมอนทั่วไป และมันมีค่าความเร็วอยู่ที่ เก้าสิบห้า ก็สูงใช้ได้ แต่ถ้าดูจากข้อมูลความเร็วของมันก็นึกว่าจะมากกว่านี้ซะอีก ก็จากค่าพลังในด้านต่างๆที่กล่าวมา ค่อนข้างจะสมดุลมากเลยทีเดียว จึงทำให้วินดี้ก็เป็นหนึ่งในโปเกมอนยอดนิยมสำหรับในเกม gen แรกๆ ที่ผู้เล่นมักจะเลือกเข้าทีมในการแข่งขัน battle โปเกมอน แล้วรู้ไหมครับ มันยังมีความลับในเรื่องของค่าพลังด้วยนะครับ ในเกมโปเกมอน gen ที่ หนึ่ง ภาค Red Blue Green Yellow วินดี้จะมีค่าพลังเพียงแค่ สี่ร้อย ห้าสิบห้า ซึ่งในตอนนั้นค่าพลังด้านเวทยังไม่แยกระหว่างโจมตีและป้องกัน พอใน gen ที่ สอง เป็นต้นมาวินดี้ได้ค่าพลังตีเวทเพิ่มเข้ามา หนึ่งร้อย จึงทำให้มันมีค่าพลังโดยรวมเท่ากับ ห้าร้อยห้าสิบห้า ตามที่เราได้บอกไป ข้อที่ เจ็ด โปเกมอนคู่ใจของชิเงรุ เราได้บอกไปก่อนหน้านี้แล้วว่าวินดี้เป็นโปเกมอนยอดนิยมทั้งในอนิเมะและสำหรับผู้เล่นเกมใน gen แรกๆ ซึ่งชิเงรุคู่แข่งของซาโตชิจากในอนิเมะก็เป็นหนึ่งในคนที่เป็นเทรนเนอร์ของวินดี้ โดยเจ้าวินดี้จะเปิดตัวในตอน The Battle of the Best Pokemon Original Series อี พี ที่ หกสิบสาม จากในตอนนี้ชิเงรุได้ไปท้าสู้กับซาคากิที่เป็นผู้นำยิมที่ แปด ยิมสุดท้ายแห่งคันโต เขาได้เรียกวินดี้ออกมาสู้กับคิงเกอร์โดยไม่กลัวเลยว่าคิงเกอร์เป็นธาตุน้ำซึ่งธาตุน้ำชนะไฟ แต่ถึงอย่างนั้นคิงเกอร์ก็โดนวินดี้ของชิเงรุพ่นไฟใส่จนพ่ายแพ้ไปในที่สุด จากการที่มันเอาชนะโปเกมอนธาตุที่ชนะทางตัวมันได้ ก็บอกได้เลยว่าวินดี้ของชิเงรุแข็งแกร่งสุดๆ และไม่ใช่แค่เรื่องความแข็งแกร่ง ในตอน Extreme Pokemon อี พี ที่ สองร้อยยี่สิบแปด ชิเงรุก็เลือกวินดี้เข้าแข่งขัน Extreme Pokemon Race เพราะด้วยความเร็วและความคล่องตัวที่สามารถวิ่งไปได้ทุกสภาพภูมิประเทศตามที่เราได้บอกไปช่วงต้น จึงทำให้ได้ตำแหน่งรองแชมป์ในการแข่งขันนี้พ่ายแพ้ให้กับความพระเอกของซาโตชิไป นอกจาก สอง ตอนที่กล่าวมาวินดี้ของชิเงรุก็โผล่มาใน anime ซีรีส์หลักอีก สองถึงสาม ตอน และใน The Movie Pokemon Mewtwo Strike Back Evolution ชิเงรุก็เรียกวินดี้ออกมาเตรียมต่อสู้ด้วย ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าส่วนมากแล้วชิเงรุก็จะเรียกวินดี้ออกมาใช้สู้บ่อยกว่าโปเกมอนเริ่มต้นของเขาซะอีกนะครับและจากในตอนเปิดตัววินดี้ก่อนที่เขาจะส่งมันออกมาสู้ เขาได้เรียกวินดี้จากในบอลว่าสุดที่รักของฉัน และยังจุ๊บบอลของวินดี้ก่อนที่จะส่งมันออกมาอีกด้วย ถือว่าเป็นโปเกมอนตัวโปรดของเขาเลยล่ะครับ และไม่เพียงแค่ในอนิเมะจากในเกม gen ที่หนึ่งถ้าชิเงรุไม่ได้เลือกฮิโตคาเงะในตอนเริ่มเกม อีก สอง ทางที่เหลือ เขาก็จะมีวินดี้อยู่ในทีมด้วย หรือแม้แต่ในโปเกมอน Puzzle League หรือโปเกมอน Master Trainer ก็จะได้เห็นวินดี้คู่กับชิเงรุ และเนื่องด้วยเหตุผลต่างๆเหล่านี้ จึงทำให้หลายคนมักจะเข้าใจผิดไปว่าวินดี้เป็นโปเกมอนเริ่มต้นของชิเงรุ ทั้งที่จริงแล้วมอนเริ่มต้นของชิเงรุจากใน The Movie I Choose You เราก็จะได้เห็นเซนิกาเมะก็แทบจะไม่มีใครรู้ความจริงนี้เลย และก่อนจะไปข้อต่อไปก็ขอแถมข้อมูลที่น่าสนใจของวินดี้ของชิเงรุให้อีกนิด จากในตอนเปิดตัวที่มันได้สู้และเอาชนะคิงเกอร์ของซาคากิมาได้ มันจะมีจุดเล็กๆที่น่าสนใจก็คือ ในฉากที่ซาคากิมองลงไปที่ชิเงรุกับวินดี้เราจะได้เห็นวินดี้ตัวเล็กมาก ซึ่งจากข้อมูลได้บอกว่าวินดี้ในฉากนี้มีขนาดตัวเท่ากับกาดี้ร่างแรกของมันเลยนะครับ เพราะว่ากาดี้จะมีส่วนสูงราวๆเจ็ดสิบเซนติเมตรแต่วินดี้จะสูงราวๆหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรก็น่าจะต้องตัวใหญ่กว่านี้แน่ๆ ข้อที่ แปด ความลับของท่าโจมตี ข้อนี้จะเป็นจุดลับเล็กๆอีกจุดหนึ่งที่เก็บตกมาจากในข้อที่แล้ว ในตอนเปิดตัวของวินดี้ของชิเงรุที่มันได้สู้กับคิงเกอร์ของซาคากิมันได้โจมตีด้วยท่าพ่นไฟ ถ้าดูผ่านๆแบบเผินๆทั่วๆไป ก็คิดว่าเป็นแค่ท่าพ่นไฟตามปกติ ไม่น่ามีอะไรแปลก แต่จากข้อมูลได้ระบุว่าท่าพ่นไฟที่วินดี้โจมตีไปนั้นคือท่า Fire Spin ซึ่งท่า Fire Spin สำหรับในช่วงเวลาอนิเมะภาคแรกหรือเกม gen ที่หนึ่งวินดี้ไม่สามารถใช้ท่านี้ได้นะครับ จะต้องเป็น gen ที่ สอง เป็นต้นไป มันถึงจะใช้ท่านี้ได้ ก็ถือว่าเป็นความลับแปลกๆจากในอนิเมะอีกจุดหนึ่งที่ไม่ได้อิงข้อมูลของวินดี้เลย ข้อที่ เก้า หนึ่งในโปเกมอนตำนาน และแล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายประเด็นหลักของเราในวันนี้ เนื่องด้วยหมวดหมู่หรือชนิดของโปเกมอนวินดี้ก็คือ Legendary Pokemon ที่แปลได้ว่าโปเกมอนในตำนาน ก็จากในคลิปก่อนหน้านี้ของเราที่เคยได้พูดหมวดหมู่ของวินดี้เอาไว้ ก็มีหลายคอมเมนต์ช่วยแก้ให้เราว่าวินดี้ไม่ใช่โปเกมอนในตำนานนะครับพวกเราก็เลยสนใจจุดนี้ขึ้นมา แล้วก็ได้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อมาอธิบายในคลิปนี้ว่าทำไมเราถึงเรียกวินดี้ว่าโปเกมอนในตำนาน และจากที่ในข้อมูลได้บอกเอาไว้ เนื่องด้วยรูปลักษณ์ที่สง่างาม ความสามารถ ความเร็ว ความแข็งแกร่ง และลักษณะนิสัยความภักดี จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้มันได้เป็นโปเกมอนในตำนาน แต่นี่ก็แค่เหตุผลเบื้องต้นแบบคร่าวๆนะครับ เหตุผลหลักๆเลยก็คือในอนิเมะโปเกมอน Original Series อี พี ที่ สอง ตอนโปเกมอน Emergency ซาโตชิได้ไปเห็นภาพแกะสลักของโปเกมอน สี่ ตัวที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ แล้วในตอนนั้นดรออคิดก็โทรเข้ามา ซาโตชิจึงได้บอกว่าเขาคุ้นๆเหมือนจะเคยเห็นม่อนนกตัวหนึ่งในนี้ ด็อกเตอร์ก็เลยบอกว่านกในภาพคือโปเกมอนในตำนานที่ไม่มีใครเคยเห็น มันยังเร็วเป็นร้อยปีที่ซาโตชิจะได้เห็น ใช่ครับ ม่อนจากในภาพแกะสลักก็คือม่อนในตำนานนั่นเอง ซึ่งจะประกอบไปด้วย Fire Freezer Thunder และเจ้าสุนัขหนึ่งเดียววินดี้นั่นเอง ก็จากบทวิเคราะห์ทางเว็บไซต์ต่างประเทศได้บอกว่าเดิมทีแล้ว ผู้สร้างตั้งใจจะให้วินดี้เป็นหนึ่งในโปเกมอนในตำนานในกลุ่มของเหล่านกเทพทั้งสาม แต่สุดท้ายก็เปลี่ยนใจ เพราะว่ามันจะดูแปลกๆ ถ้าในกลุ่มเทพเป็นนกสามสุนัขหนึ่งเขาก็เลยตัดวินดี้ออกมาให้เป็นแค่โปเกมอนธรรมดาทั่วไป แต่ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงหมวดหมู่หรือชนิดของมัน ยังคงเป็นโปเกมอนในตำนานอยู่เหมือนเดิม ซึ่งจะว่าไปแล้ว ถ้าลองดูข้อมูลของโปเกมอนในตำนาน ที่จะเป็นกลุ่มของโปเกมอนหายากแข็งแกร่งกว่าโปเกมอนทั่วไป และส่วนมากก็จะไม่ทราบเพศ ฟักไข่ไม่ได้ และไม่มีร่างพัฒนา ซึ่งก็จะต่างกับวินดี้ที่สามารถหาพบร่างแรกได้ง่าย แล้วนำมาใส่หินไฟเพื่อพัฒนาเป็นร่างสองได้ แยกเพศได้ ฟักไข่ได้ และค่าพลังก็ยังไม่ถึงค่าพลังโดยเฉลี่ยของเหล่ามอนเทพ หรือแม้แต่ pseudo legendary โปเกมอนเลยด้วย จึงทำให้วินดี้มีแค่หมวดหมู่หรือชนิดของมันเท่านั้นที่เป็นโปเกมอนในตำนาน และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือวินดี้เป็นโปเกมอนเพียงตัวเดียวที่มีหมวดหมู่ก็คือโปเกมอนในตำนาน แต่มันก็ดันไม่ใช่โปเกมอนในตำนานซะอย่างนั้น จบแล้วครับสำหรับเก้า fact เก้าเรื่องจริงของวินดี้โปเกมอนในตำนานที่ไม่ใช่โปเกมอนในตำนาน เฮ้ยงงๆนะเนี่ย และถ้าชอบคลิปของเรากดแชร์และกดติดตามกันเอาไว้ด้วย หากข้อมูลที่ได้นำเสนอไปผิดพลาดหรือทำให้ไม่พอใจต้องขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามพวกเราครับ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า